สวัสดีเราชื่อจิมมี่เราเป็นเด็กใหม่ของที่นี่ เราอยู่โรงเรียนเก่าโรงเรียนเก่าของเราชื่อโรงเรียนบ้านเบาะแก้ว ฮ่าฮ่าพอฉันเข้ามาได้ประมาณ1สัปดาห์ ฉันก็มีเพื่อนใหม่ที่สนิทกับฉันมากๆเลย ชื่อว่ามินตราเธอนิสัยดีมาก ทั้งเรียนเก่งและตั้งใจเรียนอีกด้วย <laughs> แต่มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าปีโป้คอยจะแย่งมินตราไปจากฉันตลอดเวลา เธอนิสัยแย่มากๆเลย ตอนนั้นเธอจะตบจะตีฉัน และแย่งมินตราไปจากฉันอีกด้วย ฉันก็เลยไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว และจุดจบของปีโป้ก็คือ ไม่มีใครคบเธออีกต่อไป